เขาเรียกพวกเราทั้งหลายมีกิเลสทั้ง3ระดับนี่แหละ ระดับอนุสัย ที่เคยอุปมาไว้ว่าเหมือน ไม้ขีดไฟ ไอหัวของไม้ขีดเนี่ย ดินประสิวเรียกดินประสิวใช่ไหมหรือตัวอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยถ้าทางวิทยาศาสตร์มันไม่แน่ใจลืมชื่อ ดินประสิวที่อยู่ในหัวไม้ขีดเนี่ย ในนั้นน่ะเราจะไปหาไฟยังไงก็หาไม่เจอ หาไม่เจอท่านเลยอุปมาว่าเหมือนอนุสัยเหมือนอนุสัยนั้นจะไปค้นหาในจิตในกุศลจิตหาไม่เจอค้นหาในตัววิบากจิตหาไม่เจอ ค้นหาในจักขุวิญญาณก็ไม่มีในโสตวิญญาณก็ไม่มีฆานวิญญาณก็ไม่มีชิวหาวิญญาณกายวิญญาณก็ไม่มีในสัมปติชนะก็ไม่มีสันติรณะก็ไม่มีโวทัพนะก็ไม่มีนะในภวังคจิตเป็นต้นก็ไม่มี ในกุศลจิตทั้งหมดไม่มีเลยไม่มีอนุสัยเหล่านี้ เหมือนไปดูว่าเอ๊ะไฟไม่เห็นมีเลย ในดินประสิวเนี่ยหาไงไม่มีเห็นไหม แต่ไอ้ตัวเนี้ยอย่าให้ได้เหตุปัจจัยนะ ถ้ามีการกระทบกันกับแผ่นขีดเมื่อไหร่ พอกระทบขึ้นมาปุ๊บมันจะฟูขึ้นมาแล้วนั่นแหละที่มันลุกฟูขึ้นมาเนี่ยเหมือนอะไรเหมือนปริยุทธานะแปลว่ามันขึ้นสู่ชาวนะแล้วฟูขึ้นมาแล้ว แล้วมันไหม้ก้านเนี่ย ถ้ามันไหม้ก้านเนี่ยแปลว่า มันเริ่มออกมาทางพฤติกรรมทางกายทางวาจาแล้วถ้าไปไหม้กองขยะ <laughs> ไหม้บ้านไหม้เมืองโอ้นี่ไปแล้วทีนี้ อันนี้แหละมันแสดงออกมาแล้วเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้ฉะนั้นเวลามันฟูในใจใหม่ๆมันยังไม่ไหม้ก้านมันนะ พอสักพักหนึ่งตามันเริ่ม เกิดความกำหนัดผลักออกมาทางพฤติกรรมทางกายทางวาจานี่มันเริ่มแรงขึ้นเป็นไปตามลำดับนั่นก็เรียกวีติกมะกิเลส กิเลสก็เลยมี3ระดับ ระดับอนุสัย ระดับปริยุทธานะที่ขึ้นสู่ชาวนะและระดับวีติกมะคือผลักออกมาพวกเรา ที่เราเห็นกันอย่างพวกเราเนี่ยที่เห็นเห็น2ระดับ ระดับกลุ่น ฟูขึ้นในชาวนะกับระดับผลักออกมาแต่บางคนเนี่ย โมหะมีกำลังมาก โมหะมีกำลังมากขนาดขึ้นมาเป็นปริยุทธานะก็ไม่รู้ตัวเองโลภก็ไม่รู้โกรธก็ไม่รู้เห็นผิดก็ไม่รู้ลังเลสงสัยก็ไม่รู้ไม่รู้เลยนะไม่เคยรู้ว่าเป็นทิฏฐิมานะเกิดขึ้นทั้งๆที่กำลังพูดด้วยมานะพูดด้วยทิฏฐิทำด้วยมานะทำด้วยทิฏฐิเคยเป็นไหม ไม่เคยรู้ตัวเองเลยว่ากิเลสผลักอยู่ไม่รู้ระดับปริยุทธานะ ดูทั้งๆที่หยาบมากเลยเช่นเครียดเนี่ยไม่เคยรู้ว่าเป็นไม่พูดออกมาก็จริงแล้วแต่ไม่รู้ตัวหรือโลภอยากได้ยินดีเพลิดเพลินเห็นผิดเนี่ยมันขึ้นสู่ชาวนะหมดแล้วแต่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่ามัน เกิดมาแล้วอันนี้ อะไรเป็นปัจจัยทำให้เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้ว่ากิเลสมันเกิด อะไรไม่รู้ เราไม่เคยเรียนคำสอนศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าในเชิงละเอียดที่ไปเห็นหน้ารู้จักมันจริงๆซึ่งพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จัก เพราะว่า เวลามันเกิดแล้วจะไม่ได้ไปเข้าใจผิด <laughs> เอายกตัวอย่าง ศรัทธา พูดแค่ศรัทธา ที่เรียกว่าภาษาทศรัทธาโอกัปปนศรัทธาอจลศรัทธาใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าบางคนบอกว่าศรัทธา คนนั้นศรัทธางมงายอย่างนั้นเอาก็จริงเนี่ย ศรัทธางมงายจริงไหม ไม่จริง ถ้าศรัทธาแท้ๆไม่มีงมงายหรอก ศรัทธาเป็นลักษณะที่ผ่องใสศรัทธาเป็นกุศลจิตไหม ศรัทธาทำจิตให้ผ่องใสให้ร่าเริงให้เบิกบานใช่ไหมศรัทธาเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังจิตให้ผ่องใส เมื่อยังจิตให้ผ่องใสแล้วเนี่ย ก็มีความเชื่อต่อสิ่งที่ควรเชื่อเป็นลักษณะมีความเชื่อที่ดิ่งลงเป็นลักษณะด้วยมีโอกัปปนะศรัทธาในที่นั้น และเวลาศรัทธาเกิดขึ้นก็มีลักษณะการแล่นไปเปรียบเสมือนแก้วมณีที่ทำน้ำให้ใสสะอาดแปลว่าตอนนั้นน่ะจิตใสแล้ว อาการปรากฏก็คือไม่ขุ่นมัวเป็นอาการปรากฏ หรือมีอัธยาศัยที่จะน้อมเข้าไปหาพระรัตนตรัยเป็นอาการปรากฏถามว่าให้สังเกตดูดิ เราเอาศรัทธาไปใช้กันผิดหมดเลยถ้าศรัทธาอย่างแท้จริงไม่มีหรอกที่จะไปเชื่อในสิ่งที่ผิดๆ เพราะศรัทธามีเหตุใกล้ เห็นไหมที่บอกว่าโสตาปริยังคธรรมก็แปลว่าฟังมาดีแล้ว โสตาปริยังคะคืออะไร หนึ่งก็คือการที่มีศรัทธาเข้าไปใกล้สัตบุรุษแล้ว เข้าใกล้สัตบุรุษแล้วฟังธรรมพอฟังธรรมเกิดโยนิโสพอเกิดโยนิโสแล้วปุ๊บนะศรัทธาเกิดไอตัวลักษณะแล่นเข้าไปหาปัญญาเรียบร้อยแล้ว แต่ที่เราบอกว่าศรัทธางมงายอันที่จริง กลายเป็นอะไร ศรัทธาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นตรงนั้นเขาเรียกมิจฉาธิโมกข์ เป็นอธิโมกข์ ที่เกิดร่วมกันกับโลภะ พอไปเกิดร่วมกับโลภะก็เลยไปตัดสินใจที่ไปเชื่อในสิ่งที่ผิดๆไปยึดถือในสิ่งที่ผิดๆไปเข้าใจในสิ่งที่ผิดๆเห็นไหมลักษณะศรัทธาจริงๆเป็นอย่างนั้นแต่เราพูดกันนะได้ถ้าศรัทธาตามภาษาไทยๆเราโอ้คนนั้นงมงายเนี่ยแต่เอาก็จริงๆโดยสภาวะของสภาวธรรมไม่เรียกว่าศรัทธาหรอก ไม่เรียกว่าศรัทธาหรอก เขาเรียกอธิโมกข์ แต่ต้องมิจฉาด้วยไม่ใช่อธิโมกข์ในทางที่ผิดที่ถูกด้วยนะอธิโมกข์ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้เป็นการตัดสินใจ ชอบในสิ่งที่ผิด ก็เกิดร่วมกับโลภะก็ได้เกิดร่วมกับทิฏฐิก็ได้เกิดร่วมกับมานะก็ได้ เห็นไหม อยู่ในโทสะก็มี นั่นแหละความชอบและตัดสินใจว่าฉันชอบแบบนี้แหละ ก็เลยไปแปลว่าเชื่อฉันพอใจในสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นฉันทะมันคล้ายศรัทธามากฉันพอใจและฉันยึดมั่นในสิ่งนี้แหละสิ่งที่ฉันทำอย่างนี้แหละฉันเชื่อแล้วหลุดออกจากปัญญาไป ถ้าศรัทธาจริงๆเป็นโสภณธรรม แต่เราศึกษากันอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงศรัทธาเนี่ยความไม่รู้จักลักษณะของศรัทธา ความไม่รู้จักว่าศรัทธาทำกิจอย่างไรความไม่รู้ว่าผลปรากฏของศรัทธาเป็นอย่างไรอะไรเป็นเหตุใกล้ชิดที่ทำให้ศรัทธาเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ท่านผู้นั้นไม่เข้าใจเรื่องศรัทธาอย่างนี้ ก็เลยไม่เข้าใจพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเมื่อไม่เข้าใจอย่างนี้ถึงบอกว่าวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นวิชาที่ละเอียดมากท่านทั้งหลายต้องฟังด้วยความตั้งใจ เพราะมีที่เดียวในโลกนี้ ไม่มีอยู่ในทุกตำราเลยในโลกใบนี้ที่จะเป็นตำราสอนให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเข้าถึงความพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ มีวิชาเดียวจริงๆแล้วกว่าที่พระพุทธเจ้าจะได้องค์ความรู้นี้มาเนี่ย ยากลำบากเหลือเกิน นะยากลำบากเหลือเกินถ้าใครศึกษาเชิงลึกในการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ย อ่านไปร้องไห้ไป รู้เรื่องราวไปร้องไห้ไป ว่าโอ้ บุคคลเช่นนี้มีอยู่ จริงๆนั่นถึงบอกโอ้โหไปเห็น พระธรรมโดยเฉพาะยิ่งเราเข้าไปถึงเห็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสภาวธรรมเป็นปรมัตถธรรมเป็นความจริงอันประเสริฐที่เราอริยบุคคลทั้งหลายท่านได้เข้าถึงความจริงนั้น และเราก็เลยปรารถนาอยากจะรู้ความจริงนั้นเมื่อปรารถนาอยากจะรู้ความจริงนั้นก็ไม่ใช่